ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา ติ พหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังภริเมขรังอุทิตโกรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิมาลาทิเรกมติโยทิตสัพพลาติงโทลัมปนังลวะกมะขมตาสยา
เกี่ยวเขา
คังขันติสุตันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขทวรังอติมาตาภูตังภาวันติจักขมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสขวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิภูกิสขะขมติหะตสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิทิปิสังขตมโน ทิตวามุนินโท ตันเตสสะภวันตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตตมุตลังอิวคาปินิยาจินจายทุตตวจนังสนกายมาเจสันเต นะโสมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโยปิตมนังอติยันทภูตังปัญญาปฏิปัจจวิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิติงปุเตนะเทวพุทธเกนะธรรมาปยันโต อิโตปเทสวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมัง
ต่อไปนี้จะเป็นพิธีถวายทานจ้ะ ถวายทานทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาผู้ล่วงลับ เมื่อกี้สวด ทำวัดสวดพระหงส์แล้วก็ ต่อไปนี้ก็จะถวายทาน
อ่ะคือพร้อมเนาะ พร้อมแล้วก็เตรียมตัวตั้งอกตั้งใจถวายทาน
ถวายทานจ้า
สาธุ
ประเพณีทางภาคอีสาน
พุทธปูสามหาเตชะปัญโยธรรมปูสามหาปัญโย
<coughs> เพิ่นทำบุญ
สังฆปูสามหาโภคะวะโหปิโยกนังสังอภิปูชยามะ
หาผู้ล่วงลับ ทำบุญแก่ข้าวล่ะจ้ะ ทำบุญแก่ข้าว
อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคณมะกะลังกะโลมะเส อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา อิมัสสมิงเกเห อิมานิมยังภันเต มัตตกาภัตตานิ มุตถุปุพังปาสาทัง ตันตุลานิ จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ปฏิคันห ตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินัญจา
อาทินัญจา
ญาตกานัง
ญาตกานัง
อารักตานัง
อารักตานัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
มัตตกภัตตาหาร
มัตตกภัตตาหาร
ปัจจัย ปราสาทเผิง
ปราสาทเผิง
ข้าวสาร
ข้าวสาร
วัตถุปัจจัย
วัตถุปัจจัย
พร้อมทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความ
ถวายทานจ้ะ
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติทั้งหลาย
แก่ญาติญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มารดาบิดาเป็นต้น
อีกส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่ง
มีแม่หนูทองปะหา
มีแม่หนูทองปะหา
พร้อมด้วยญาติพี่น้องกันทุกคน
พร้อมด้วยญาติพี่น้องกันทุกคน
ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหา
ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหา
คุณพ่อใสปะหา
คุณพ่อใสปะหา
คุณพ่อบัวทองเจริญใจ
คุณพ่อบัวทองเจริญใจ
คุณแม่เพ่งเจริญใจ
คุณแม่เพ่งเจริญใจ
นายพิทักษ์ปะหา
นายพิทักษ์ปะหา
พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ถ้าพ่อใสปะหา
ถ้าพ่อใสปะหา
พ่อบัวทองแม่เพ่งเจริญใจ
พ่อบัวทองแม่เพ่งเจริญใจ
นายพิทักษ์ปะหา
นายพิทักษ์ปะหา
ตกทุกข์
ตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าถึงสุข
ถ้าถึงสุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ้นตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ